โอเคก็ขอสวัสดีเพื่อนๆชาวเกม Identity V กันด้วยนะครับ ก็อยู่ผมเช่นเคย Moe Day นะ ก็บอกมีคนอยากดู Hunter นะครับ จริงๆผมไม่ได้เล่นนะไอเกมเนี้ยเป็นแฟนผมเล่น คือนางเป็น main Hunter นั่นเองนะ ใครที่อยากจะดู Hunter ก็กดไลค์ให้ผมได้นะ จะได้รู้ว่าท่านผู้ชมชอบ แบบอยากดู Hunter อะไรเงี้ยอ่ะเดี๋ยวผมก็จะเอามาให้ดูแล้วกันนะครับ เป็นแมตช์ rank นั่นเองนะ วันนี้มาสักหนึ่งคลิปก่อนแล้วกันนะ ไม่จำเป็นต้องลง2คลิปเนาะเพราะว่าเดี๋ยวดูก่อนว่าคนชอบดูฝั่งเซอร์หรือว่าฝั่ง Hunter หรือว่าชอบทั้งสองฝั่งเลยนั่นเองนะครับ โอเคมาเรากดไปเรียบร้อยฮะ น้องนิ้งไต่ในส่วนของเกชานั่นเองนะครับ ก็ บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่แบบ เป็นตัวที่ไล่ล่าค่อนข้างเก่งนะแต่โซนเครื่องไม่ค่อยได้ครับผมต้องทำการเก็บเซอร์ให้ไวที่สุดถ้าบินคนแรกได้เกมก็จะทำให้เป็นของเกชามากขึ้นนั่นเองนะครับ ถามว่าตัวเกชาเนี่ยมันเก่งไหมผมว่าตัวมันค่อนข้างเก่งนะถ้าคนที่เล่นมุมมองเป็นไล่คนแรกเป็น แล้วก็หามุมมองค่อนข้างเก่งแบบพุ่งทะลุออกมาได้แบบจากจุดที่เซอร์โคตรเซอร์ไพรส์อะไรเงี้ย ผมว่าแผลแรกมาไวแน่นอนนะแผลที่สองต้องทำยังไงก็ได้อย่าให้เขามองหน้าตอนเราพุ่งได้นั่นเองนะครับวิธีแก้ทางของเกชาคือการกดมองหน้าง่ายๆเลยนะหรือว่าพยายามหามุมอับครับหากำแพงที่ไม่สามารถทำให้เกชามองหน้าได้ฮะพยายามอย่าให้เขามีไอคอนขึ้นอยู่ตลอดเวลานะไม่งั้นตัวคุณน่ะจะ ทำอะไรยากมาก มาโอเคเราเข้าเกมกันไปเลยนะ ผมขอเป็นภาคเฉยๆแล้วกันแล้วก็การอ่านเกมในแบบที่ผมเห็นนะครับนะอาจจะไม่ได้อ่านเกมเหมือนคนที่เล่นเกชาจริงเพราะว่าผมไม่ได้เป็นคนที่เล่นฝั่ง Hunter นะโอเคผมขอดูไปเรื่อยๆแล้วกันว่าแบบนี้แบบนี้นะนิ้งทำแบบนี้นะทำไมเหตุผลทำอย่างนี้ผมก็จะอธิบายตามที่ผมเข้าใจแล้วกันนะครับนะถ้าใครที่เล่นในมุมมองเกชาแล้วแบบเอ้ยมันไม่ใช่นะพี่บางทีเขาทำแบบนี้ก็ย้อนแย้งกันได้นะฮะโอเคมา เป็นในส่วนของด่านArmor Factory หรือว่าโรงงานผลิตอาวุธนั่นเองนะครับก็ไปกันเลยนะ ตรงกลางนี้รู้สึกว่าจะมีเซอร์เปล่าแต่ว่าเหมือนตรงนี้จะมาเช็คเครื่องตรงนี้กันก่อนนะ เหมือนมีรอยเท้ามาตรงนี้เดินตามมาตรงนี้เป็นตัวอะไรครับผมอย่างไงมีการตีแล้วช็อกไปเลยนะในส่วนของก้นเรือ อะไรของเขาครับเนี่ยงง <laughs> โอเคจับคนแรกได้ค่อนข้างไวนะก้นเรือเหมือนจะเหวอเหวออะไรอยู่สักอย่างนะฮะ อยู่ๆก็โดนตีแบบเชลช็อกโคตรงงตอนนี้ผมเชื่อว่าทีมเขานี่เริ่มไขว้เขวกันแล้วมีเปิดหูขึ้นมาตรงนี้จะโดนฟาดไม้หรือเปล่าไม่โดนแล้วผมเหมือนจะมีเปิดหูแต่จะรีบไปช่วยหรือเปล่าโจเคบาเดน นั่งนาน20%อย่างนี้จะรีบมาหรือเปล่าฮะ ยังไงครับโจเคครับผม โอ้ เจอแล้วในส่วนของน้ำหอมมาตีไม้ไปหนึ่งทีพุ่งมาตรงนี้ครับผมอย่างนี้ไม่มองหลังนี้ตีโดนไปฮะมีการกดน้ำหอมมาตรงนี้มีการใช้มาด้วยฮะโจเคบาเดนยืนนิ่งเลยนะ อะไรครับเนี่ยงงไปหมดแล้วไม่ใช่ยืนนิ่งเขาใช้นาฬิกากายกระกดจิตนั่นเองนะฮะมันจะหลอกทางหรือเปล่าเราไม่สามารถพุ่งได้นะฮะใครถ้าเวลาโจเคบาเดนใช้นาฬิกาทรายเราจะไม่สามารถพุ่งใส่เขาได้นั่นเองนะครับนี่คือข้อดีของ ตัวที่แก้ทางกรีชาได้ตอนนี้นาฬิกาตายหมดเรียบร้อยแล้วมีการใช้อันที่สองไปครับผมนี่ต้องเดินไปชิดตัวแล้วก็ตีกันไปเลยหรือเปล่านี่เดินไปข้างหน้าเดาทางเธอบอกแกก็ตีไม่โดนเหมือนกันนะโจเคใช้ไปแล้ว2อันแบบนี้ผมบอกเลยว่าเสียเวลาค่อนข้างมากแล้วไล่ตอนนี้ครับมีแพทริเซียมาปั่นอยู่ตรงนี้ครับผมเหมือนอยากจะเล้าหรือมากๆมีการพุ่งมาตรงนี้เลยครับผม ตีล้มไปเรียบร้อยเหมือนกันครับผมตอนนี้เป็นเฟสที่2เรียบร้อยแล้วนะแพทริเซียอยู่แถวนี้หรือเปล่าเช็คกันก่อน ยังไงจะมากราบให้ใครเราหรือเปล่ากราบส่งเลี้ยงส่งให้เธอปวดร้าวความเศร้าที่ทำเราเจ็บพันแน่ โอเควิ่งไปไว้ตรงนั้นนะไม่ตามครับผมตอนนี้มีเกณฑ์ทั้งหมด2คนนะเฮ้ย2คนนะ2ขั้นนะหนอกันเหมือนอยากจะช่วยมากนะฮะมีการปาแม่เหล็กมารอกันตรงนี้ครับผมแบบนี้โดนสตันไปเลยครับผมแม่ปาแม่เหล็กมาอีกแล้วโอ้โห ลุกขึ้นมาได้แล้วนะครับส่วนของโจเคบาเดสแต่ไม่มีนาฬิกาคายมีการฟาดไปหนึ่งทีแต่ก็ไม่โดนนะผมโอ้เลยตีวอลตีวุดแล้วพุ่งมาตรงนี้ทะลุกล่องมาเลยฮะทางโล่งๆนี้ตีไม่โดนนะผมโจเคบาเดนมุดกระโปรงเป็นเหมือนกันนะครับเนี่ยโอ้โหฟาดไปเลยครับผม โอเคตอนนี้ต้องสำรวจไปก่อนหรือเปล่าไม่มีใครอยู่แถวนี้หรือเปล่า ตอนนี้ไม่มีใครมาแล้วนะแต่ว่าเขายังนั่งเป็นเฟสที่2เครื่องเหลือ3เครื่องก็ถือว่าโอเคอยู่ โอเคนอการโดนตีไปเรียบร้อยมันจะพุ่งไปช่วยเลยนะมีการใช้แม่เหล็กมาตรงนี้หามุมพุ่งฮะแล้วก็ตีล้มไปเลยครับผม โอ้โหสวยงามมากฮะ ถ้าจับเธอนั่งไม่ได้ถ้ามาช่วยเธอไม่ได้แบบนี้มีการส่งมาข้างบนเหมือนจะใช้ชิคตีเบิ้ลนั่นเองนะครับตีโดนเก้าอี้ไปหนึ่งทีโอ้โหโดนน้ำหอมครับผม ยังไงฮะโจเซ่บาเดนนะผมยังคงตามอยู่แต่ก็โดนตีล้มไปเลยฮะ ยังไงครับตอนนี้โอ้โหมาฮะมายังมากันอยู่ในส่วนของตีเซียจะโดนฟาดไหมหรือเปล่าไม่โดนนะโดนตีล้มไปเลยเหมือนกันครับโอ้โห ตอนนี้เครื่องปั่นไฟเหลือ3เครื่องกับเคยที่ล้มกัน3คนฮะหนอกันลุกขึ้นมาเรียบร้อยแล้วตรงนี้มีการผลักแม่เหล็กกลับไปครับผมกลับไปที่ในส่วนของโจเซ่กันดีกว่านะแม่เหล็กน่าจะหมดไปเรียบร้อยแล้วนะเราก็จับนั่งกันไปเลยครับผม ตอนนี้แพ็กเกเซีย3ขั้นพาเขาไปนั่งกันก่อนก่อนที่เขาจะลุกขึ้นมากราบใส่หัวเราเองนะ ยังไงครับ มันจะเจออยู่ตรงนั้นเขาบาดเจ็บทั้งหมด2คนเลยนะถ้าจะเข้ามาช่วยค่อนข้างช่วยยากมากหรือว่าโอกาสช่วยได้น้อยมากแถมนั่งมุมตรงนี้คือผมบอกเลยว่า ถ้ามาช่วยยังไงก็ช่วยยากจริงๆฮะถ้าเกชาไม่พลาดจริงๆนั่นเองนะครับ โอเคมากันอยู่ตรงนี้ในส่วนของนอกันนะฮะนอกันตีล้มไปเลยครับผมไปเช็คไม้ไปหนึ่งทีฮะ ตอนนี้ยังไงฮะไปจะวกไปกลับไปช่วยเพื่อนหรือเปล่าแพทริเซียอยู่ตรงนี้โดนตีล้มไปเหมือนกันนะผมเอาไม่ใช่น้ำหอมสิแพทริเซียอะไรล่ะ <laughs> งงอะไรวะเนี่ย <laughs> โอเคเราจับน้ำหอมนั่งไปก่อนนะฮะก็ถือว่าน่าจะจบเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ถือว่างงมากโจเซ่มาถึงเขาให้ตีเชลเลอร์ช็อกเลยอะหรือว่าเขาจะใช้นาฬิกาอันนี้ก็ไม่แน่ใจ โอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม
Open eye, feel the waves cut through me. Hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals.